สวัสดีครับพี่อู๊ด
สวัสดีครับ
นี่พี่อู๊ดเพชรพัชระมาฮอดบ้านเลยนี่ฮอดบ้านหนุ่มพรเทพอู๊ดมีหยังแหน่มื้อนี้ว่า
กะมื้อนี้ก็มีหมูกรอบชาชู
ครับ
ก็คือสูตรภัตตาคาร
ครับ
หมูกรอบชาชูนี่เทื่อสิเฮ็ดได้นี่ต้องเอามาต้ม ต้มตากแดด ตากแดดแล้วก็หมักเครื่อง หมักเครื่องเสร็จ แล้วก็จังเอามาทอด ทอดแล้วก็ต้องมาเฮ็ดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมีสองแบบ น้ำจิ้มสูตรญี่ปุ่น แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ ครับ
อ่า ตามสูตร
ครับ
บัดนี้นี่หมูกรอบชาชูแล้ว ก็คือรสชาติภัตตาคาร แต่ว่าราคาชาวบ้าน
ครับ
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ครับ นี่ชุดนี่อันนี้คือหมูกรอบอันนี้
อ้าว นี่คือหมูกรอบ บัดนี้นี่แปะซะปลานิลกินกับผักที่ผมปลูกเอง ก็คือผักกลางมุ้งยุ่งก็บ่ให้กัด
ผักออร์แกนิกนี่บ่แม่น
ผักบ่แล้วปลูกกลางมุ้งเลย
บ่แม่น อ๋อปลูกกลางมุ้งครับ
บ่อันนั้นเลยบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้ใส่หยัง
ครับ ครับ
ก็คือกันร้อยยี่สิบเก้าบาท
ครับ
แล้วเดี๋ยวพิเศษสิมีกุ้งเด้อบัดนี้เด้อครับ กุ้ง
ครับ
กุ้งกามหัวมัน
ครับ
ก็ชุดละร้อยเก้า
นี่คือว่าถ้าเก่านี่ปลานิ่น
อ่า
เอามาส่งฮอดมาส่งให้น้องให้นุ่งฮอดนี่
ส่งให้ฮอดบ้าน
ครับ ครับนี่นี่ปลานิ่นชุด
นี่ อ่า
ปลานิ่นเผา
อ่า
นิ่นยาก
แล้วก็ผักพร้อมผักบวกน้ำจิ้ม
ครับ ครับ
กับไผอยากได้ก็อุดหนุนกันเด้อครับ
ครับ
ไผอยากกินปลาเผาแซ่บ
เข้าไปในเฟซพี่อู๊ดเลย
ๆอ่าอยากกินหมูกรอบชาชู จากภัตตาคารญี่ปุ่นแต่ว่าราคาชาวบ้าน กินได้นะครับ ขอบคุณครับหวัดดีครับ
เดี๋ยวเป็นก็เว้าถึงสมาคมเราอีก
อ่าสมาคมแล้วครับเนาะ
เออ ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าเบิดสมาคมกีฬามวยไทยอาชีพ
จังหวัดอุบล
ตอนนี้นี่หัวหน้าคณะพร้อมนักมวย พร้อมใจกันเลือกเสี่ยพัชระ
ครับ
พูนท่าเป็นนายกสมาคมแล้ว
ครับ
พอดีกะกำลังสิแต่งตั้งคณะกรรมการสมาคม
ครับ
หลายๆอย่างบ่ว่าสิเป็นเหรัญญิกหรืออิหยังกะมาเพิ่นเอิ้นประชุมแล้วแต่ว่าเกิดการแพร่ระบาดของโรค
ครับ ครับ ครับ
โควิด สิบเก้า ก่อน
มื้อนั้นวันที่เก้ามันพวกเราก็ประมาณร้อยคนเนาะเนี่ย
อ่า
ก็แตกตื่นก็ธรรมดาเนาะแต่ว่าผมเมื่อแล้วอาจารย์อึ่งผมกับอาจารย์หงสิงห์
อ่า
ค่อยไปค่อยไปเป็นอยู่พุ่นกรุงเทพบ่แม่นเป็นก่อนเนาะ
อ่า ครับ
ถ้าเป็นก่อนนี่เป็นจั่งใดในห้องพุ่นน่ะครับ
ห่วยเมื่อยหมดแล้วมื้อนั้นก็เลยเนื่องจากเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่ ก็เลยเดี๋ยวเบิด อ่ารัฐบาลเพิ่นประกาศเบิดพระราชกำหนดมื้อใด
ครับ
เสี่ยพัชระเพิ่นก็สิออกหนังสือไปหาหัวหน้าค่ายมวยทุกค่าย
ครับ
แล้วก็นักมวยเกือบทุกคนบุนละไปทุกคนเนาะ
ครับ
ก็สมัครเป็นสมาชิกละเดี๋ยว เพิ่นสิมีแนวทางดีๆที่สิเฮ็ดให้สมาคมกีฬามวยไทยอาชีพจังหวัดอุบลเฮา มีแต่แนวดีๆล่ะครับเพราะว่าระบบสวัสดิการอีหยังต่างๆเสี่ยพัชรานี่เพิ่นคิดไว้เบิด คิดเฮ็ดให้พร้อมที่ปรึกษาคู่ใจบ่ว่าสิเป็นป๋าอ่ำแล้วก็
ครับ
ผู้กองพจน์
ครับ
ท่านนายแพทย์วีรชน
ครับ
เพิ่นก็สิร่วมกันนำสิ่งดีๆเข้าสู่สมาคม
จานนักบิน
แม่น
ครับ
เข้าสู่สมาคมกีฬามวยไทยอาชีพเฮา ครับก็เดี๋ยวให้เพิ่น เปิดให้ประชุมได้ก่อน ก็จังสิ เสี่ยพัดก็สิมีหนังสือไปหาค่ายมวยทุกค่ายล่ะครับร่วมเข้าประชุมเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการต่างๆ เสร็จแล้วก็วางแนวทางของสมาคมเนาะหนุ่มเนาะ
ครับ ครับ
มีหยังถามบ่บาดนี้
ก็ นั่นล่ะพี่อ้วนบอกมากันละเอียดแล้วเรื่องสมาคมฮอดเพิ่นเปิดมื้อใดรัฐบาลให้เปิดมื้อใดพุ่นล่ะค่อยมาร่วมกันอีก
อ่า แมนเพราะตอนนี้เพิ่นบ่ทันให้มีการร่วมประชุมสัมมนาหยังจักอย่าง
เออ เป็นนัดสุดท้ายวันที่เก้าอะนัดล่าสุด
<laughs>
แล้วก็นั่นล่ะเปิดมื้อใด ก็มาผมก็อาจารย์อื่นก็มาคือเก่า
แมนครับ
อาจารย์อาจารย์ผม
ก็เดี๋ยวมื้อใดเพิ่นเปิดเปิดประชุมนะครับเด้อจดหมายไปถึงแล้ว ก็กราบเรียนเชิญหัวหน้าค่ายมวยทุกค่ายแล้วก็ นักมวย ก็มาร่วมประชุม มาร่วมกัน ส่งเสริมสืบสานศิลปะมวยไทยเฮาสมาคมกีฬาอาชีพมวยไทยเฮา แล้วก็กีฬาอาชีพมวยไทยเฮาให้ยั่งยืน เป็นสินค้าส่งออก ไปกับต่างประเทศมื้อนี้ออกรายการก็เปรียบเทียบให้เขาฟังอยู่ว่ามวยไทยเฮานี่ ถ้าเปรียบเป็นฟุตบอลนี่ก็ซ้ำประเทศบราซิล
ครับเนี่ย
เพราะส่งออก
ครับ
เป็นบราซิลนั่นส่งออกนักเตะของเฮาอันเมืองไทยนั่น
ครับ เมืองเมืองมวย
ส่งออกไอ้นักมวยไทยแล้วก็คู่มวย
ครับ
ไปนำเงินตราจากต่างประเทศกลับเข้าสู่เมืองไทย สุดท้ายนี่ก็ ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนปลอดภัย จากโรคต่างๆ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม
ครับ